ขอให้ทุกคนเตรียมตัวเคารพธงชาติเคารพธงชาติแถวตรง
ครับ สวัสดีคณะครูและนักเรียนที่น่ารักทุกคน
โรงเรียนวัดห้วยแก้ว ตั้งอยู่หมู่ที่ ห้า ตำบลห้วยแก้ว อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สาม ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีเนื้อที่ เจ็ด ไร่ สอง งาน สิบ ตารางวา มีเขตพื้นที่ให้บริการทั้งสิ้น สาม ตำบล สิบสาม หมู่บ้าน
ประกาศตนเรามีน้ำใจเป็นนักกีฬา
โรงเรียนวัดห้วยแก้ว มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยแปดสิบสอง คน มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น สิบเก้า คน บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการธนพัฒน์ พันคุ้มเก่า โรงเรียนวัดห้วยแก้ว ดำเนินงานภายใต้วิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ โรงเรียนวัดห้วยแก้ว เป็นสถาบันสร้างคนดี โดยจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาให้ผู้เรียนเป็นคนดี มีทักษะอาชีพ และรักการทำงาน การดำเนินงานของโรงเรียน มีความสอดคล้องกับนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง ดังนี้ หนึ่ง ด้านความปลอดภัย โรงเรียนวัดห้วยแก้ว ได้มีการจัดทำกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมลูกเสือจราจร มีการจัดอบรมความรู้เกี่ยวกับกฎจราจรทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ให้กับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มีการสนับสนุนให้นักเรียนได้ปฏิบัติจริงครบทุกคน ผลที่ได้รับ นักเรียนมีความรู้เกี่ยวกับการจราจรในด้านการขับขี่รถจักรยานยนต์ สัญลักษณ์ และกฎจราจรต่างๆมากขึ้น รวมทั้งนักเรียนได้มีโอกาสในการฝึกปฏิบัติ โดยการดูจราจรในโรงเรียน การโบกรถ หน้าโรงเรียนและหลังโรงเรียน เพื่อไม่ให้เกิดการจราจรติดขัด และมีการขับขี่อย่างปลอดภัยในโรงเรียน สอง กิจกรรมว่ายน้ำเพื่อชีวิต ทางโรงเรียนวัดห้วยแก้ว และองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยแก้ว ได้มีการจัดร่วมกัน โดยการนำนักเรียนไปฝึกว่ายน้ำที่สระว่ายน้ำ มีการฝึกอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ตอนฝึกหัดเบื้องต้น และฝึกปฏิบัติจนสามารถว่ายน้ำได้ ผลที่ได้รับ นักเรียนมีทักษะในการว่ายน้ำ สามารถว่ายน้ำได้ และช่วยลดปัญหาการจมน้ำของนักเรียนได้ สาม กิจกรรมการปรับปรุงภูมิทัศน์ของโรงเรียน มีการปรับปรุงอาคารสถานที่ต่างๆ ให้มีความปลอดภัย สะอาด ร่มรื่น น่าอยู่ และเอื้อสำหรับการเรียนรู้ สิ่งที่ได้ดำเนินการ เช่น การตัดแต่งต้นไม้ การปรับปรุงจุดเสี่ยงที่ทำให้เกิดอันตราย การปรับปรุงอาคารต่างๆ ให้สามารถใช้งานได้ดี และน่าใช้งาน ผลที่ได้รับ โรงเรียนมีความปลอดภัยมากขึ้น และมีความสะอาด สวยงาม เหมาะสมกับการเรียนรู้ สอง ด้านโอกาสและการส่งเสริมให้นักเรียนมีโอกาสในการเข้าถึงการศึกษามากขึ้น ทางโรงเรียนมีการดำเนินการดังนี้ หนึ่ง การประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนได้รับรู้ข้อมูลทางการศึกษา การเรียนออนไลน์ ครูผู้สอนมีการใช้วิธีการสอนที่หลากหลาย เพื่อให้เข้าถึงนักเรียนได้มากที่สุด สอง การเยี่ยมบ้านนักเรียน มีการส่งเสริมให้ครูประจำชั้นได้เยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน เพื่อจะได้รับรู้ข้อมูลและรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล ได้ช่วยเหลือนักเรียนที่มีปัญหา และสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงประเด็น สาม การป้องกันการหลุดออกจากระบบของนักเรียน และการช่วยเหลือนักเรียนที่มีพัฒนาการช้า มีการติดตามนักเรียนแต่ละคนอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะนักเรียนที่ขาดเรียนบ่อย และมีพัฒนาการที่ช้ากว่าคนอื่น เพื่อให้เด็กเกิดการพัฒนา โดยมีการใช้วิธีการที่หลากหลาย เช่น การสอนซ้ำ การทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติม การทำกิจกรรมเสริมทักษะต่างๆ เป็นต้น ด้านที่สาม ด้านคุณภาพนักเรียน ทางโรงเรียนมีการพัฒนาคุณภาพนักเรียนอย่างต่อเนื่อง และทันกับสภาพแวดล้อมที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในสังคมปัจจุบัน โดยมีการดำเนินการดังนี้ หนึ่ง การพัฒนาหลักสูตรฐานสมรรถนะ เพื่อให้นักเรียนมีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด กิจกรรมที่ดำเนินการ เช่น การจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ในทุกรายวิชาและกิจกรรมต่างๆ การสอนแบบ บี พี แอล การสอนแบบ สเต็ม ศึกษา สอง การพัฒนาหลักสูตรทักษะอาชีพ มีการส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้ทักษะในการทำงาน โดยเฉพาะงานในชุมชนรอบโรงเรียน มีการจัดการเรียนรู้ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น กิจกรรมที่เปิดสอนได้แก่ เอช เค Bakery เอช เค Barber การเพาะเห็ดนางฟ้า การเลี้ยงไก่ไข่
เออ สี่สิบห้าใบ
การทำเรือนเพาะชำ การจัดการขยะในโรงเรียน สาม การเข้าค่ายคุณธรรม และการส่งเสริมให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมทางศาสนา และการอยู่ร่วมกันในสังคม ด้านที่สี่ ด้านประสิทธิภาพ มีการจัดการเรียนการสอนที่เป็นการพัฒนาให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด โดยมีการดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ในทุกรายวิชาและกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ในส่วนของเนื้อหาและทักษะในการทำงาน สอง ส่งเสริมการอ่านและการคิด โดยเฉพาะการวิเคราะห์ และการคิดสร้างสรรค์ให้มากขึ้น เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้การคิด การวางแผน การทำงานอย่างรอบคอบ เป็นต้น สาม ส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณธรรม ให้นักเรียนสามารถแยกแยะการปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้อง เป็นคนดีของชุมชน สี่ ส่งเสริมการใช้แหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนและชุมชนโดยรอบ โดยเฉพาะผู้ประกอบการต่างๆ เพื่อให้นักเรียนรู้จักชุมชนของตนเองให้มากขึ้น มีความผูกพันและรักในบ้านเกิดของตนเอง ห้า มีการใช้วิธีการประเมินที่หลากหลายตามสภาพจริง
Windows สิบค่ะ
เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้อง และสามารถนำไปพัฒนาส่งเสริมผู้เรียนต่อไป
ก็จะเป็นทักษะสารสนเทศและความคิด
หก มีการจัดการศึกษาโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน มีการร่วมมือกับทุกภาคีเครือข่ายดังนี้ ธนาคารออมสินในโครงการอิ่มนี้เพื่อน้อง ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย ในโครงการพัฒนาสิ่งแวดล้อมและส่งเสริมการเรียนรู้อย่างยั่งยืน ในการส่งเสริมอาชีพในชุมชน เช่น การปลูกผัก การเลี้ยงไก่ การส่งเสริมการอ่าน มีการจัดห้องสมุดเพื่อส่งเสริมการอ่านและค้นคว้าของนักเรียน การส่งเสริมทักษะทางคอมพิวเตอร์ เพื่อให้นักเรียนมีทักษะและความรู้เกี่ยวกับการใช้คอมพิวเตอร์ การใช้อินเทอร์เน็ต และแอปพลิเคชันต่างๆที่จำเป็นในปัจจุบัน โครงการหลวงตีนตก มีการสนับสนุนการเป็นวิทยากร การให้คำแนะนำในการปลูกผัก การสานตะกร้าไข่ เป็นต้น
นะคะตะกร้าใบเดียวเองไม่นานทำกี่นาทีเองไม่ถึงห้านาทีเอง เนาะ แต่เดียวขอให้ทุกคนเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะคะ
องค์การบริหารส่วนตำบล มีการทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน ทั้งกิจกรรมของโรงเรียนและงานต่างๆของชุมชน สถานประกอบการในชุมชน มีการมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่ขาดแคลนอย่างต่อเนื่อง เช่น ร้านเฮือนแม่หลวง ร้านใจแอ้น ร้านต้นต่อพาณิชย์ ผลงานของโรงเรียน หนึ่ง รางวัลบรรณสารสมโภช ซึ่งเป็นรางวัลสำหรับโรงเรียนที่มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นทางด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ และเป็นโรงเรียนแม่ข่ายให้กับโรงเรียนอื่นๆด้วย สอง การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ โดยมีนักเรียนที่มีความรู้ความสามารถของโรงเรียนได้รับรางวัลมากมายในระดับเครือข่าย ระดับเขตพื้นที่ และมีนักเรียนที่ได้ไปแข่งขันในระดับภูมิภาค และระดับประเทศดังนี้ การแข่งขันขับร้องเพลงสากลชาย และเพลงไทยลูกทุ่งหญิง ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น การแข่งขันเล่านิทานคุณธรรม ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น การแข่งขันแกะสลักผลไม้ ในระดับประถมศึกษา และมัธยมศึกษาตอนต้น